เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร นำนายเวือง ดิ่งเหวะ ประธานสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐสภาไทย ในโอกาสนี้ นายฟาน จีทัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย นางเหงียนทีกิมอัน เอกอัครราชทูต ล่ามประจำคณะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาเวียดนามไทย และว่าที่ร้อยตรี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รักษาราชการแทนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออันมั่นคงระหว่างกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางศาสนา ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม รวมทั้งกิจการทางด้านการทหาร และกิจการที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำคณะผู้บริหารของกระทรวงการคลัง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายเหรียญที่ระลึก พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเพิ่มเติม เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยทั้งนี้กระทรวงการคลังเปิดจำหน่ายเหรียญดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร